บอกบอกใครบอกช่างภาพ
บอกช่างภาพ บอกช่างภาพแม่เก้าอี้มา
ได้ยินนะพี่ปอน
เรียกพี่ปอนเลยค่ะพูดชื่อไปเลยนะ
อ๋อได้ยินกูบอกเลย
โอเคนะ
พูดชื่อไปเลย
ได้ยิน
ไปนะ
เสียงได้ยินเนาะ
อ่ะไปพี่จ๋า
ครับผมจ๋า
ช่วงนี้ไปไหนมาไหนคนเขาเรียก
ฮะ เดินทำไมอ่ะ
ไปไหนมาไหนคนเรียกคุณนายตลอดเวลาแล้วเออเขาเรียกฟิล์มแล้วว่า
ครับผม ก็จำผมนะผมชื่อฟิล์มธนภัทรนะฮะ
เออแต่เขาเรียกเอาชื่อในละครก็ดีอ่ะ
ก็ก็ดีใจดีใจที่ทุกคนชอบชอบละครนะครับเพราะว่าละครสนุกนะครับดูได้นะครับ
มันหายเหนื่อยไหมเวลาแบบเวลาไปไหนมาไหนแล้วแฟนๆเรียกชื่อในละครอะไรเงี้ย
แล้วมันแบบรู้สึกว่าคนดูอะไรอย่างเงี้ย
รู้สึกดีใจดีใจที่แบบการแสดงของเราทำให้ทุกคนอิน ทำให้ทุกคนมีความสุข บางทีเขาอาจจะชอบตัวละครมากกว่าชอบผมก็ได้นะครับ
เอาเธอก็ต้องชอบเธอก่อน
แต่จริงไม่แต่จริงชอบใครก็ได้ใช่ไหมชอบตัวละครหรือชอบ
ชอบใครก็ได้จริงๆมันมันผมดีใจที่แบบที่คนดูอินไปกับละครแล้วแบบ อยากจะให้ผมเป็นคนนั้นอยากจะให้ผมเป็นคนนี้แต่ท้ายที่สุดแล้วคือมันเราคือเราแหละแต่เราแค่ดีใจว่าผลงานของเราการแสดงของเราทำให้ทุกคนแบบมีความสุขแล้วก็อินไปกับละครของเรา
เวลาเดินไปมีคนแบบเรียกแล้วเราหันเลยไหม
อาจจะยังไม่ค่อยชินนิดนึงแต่ก็หันนะ เรียกได้จ้ะ อ้าว
อ๋อ
แห้งเลย แห้ง
จะเอาอะไรไหมละครหนู
ใกล้ยังใกล้จบยัง
ยังยังป้ายังดูดูเมื่อวานเมื่อวานก็ยังดูอยู่เลยแต่ไม่รู้ว่า ไม่รู้ว่ามันมันตัดออกมามีทั้งหมดกี่กี่
เหลือกี่ตอน
อี พี แต่ว่าเดินน่าจะเดินทางมาได้สักครึ่งหนึ่งละ
อืมอ่ะฝากให้แฟนๆติดตามชมหน่อย
ฝากหน่อยฝากหน่อยมันจะเข้มข้นเรื่อยๆเนาะ
ก็ ก็ฝากแฟนๆทุกคนนะครับรักนี้ต้องเจียระไนนะครับออนทุกวันพุธพฤหัสทางหน้าจอช่องวันสามสิบเอ็ดก็ตอนนี้กำลังเข้มข้นมากขึ้นเรื่อยๆแล้วก็อยากให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้กับคุณนายด้วยนะฮะ
เดือนหน้าค่ะจะมีแฟนมีตใช่ไหมคะ
เดือนหน้ามีแฟนมีตครับ
ที่ไหนนะคะ
ที่ไหน
ที่ประเทศอะไรคะ
เราพูดได้แล้วเหรอ
เนี่ยมันก็
แต่มันมี
เห็นแฟนคลับ
โอเค
โปสเตอร์มันออกมาแล้วนะโปสเตอร์ออกมาแล้ว
อ๋อโอเคโปสเตอร์มันออกมาแล้วก็คือศิลปินยังไม่รู้เลยว่าพูดได้แล้วโอเคเดือนหน้านะครับก็มีแฟนมีตคู่กับแจมนะครับที่ ที่มาเก๊านะครับก็เป็น นี่เป็นครั้งแรกที่ผมพูดในสื่อเลยนะ
อ่าแต่แต่มันมีโปสเตอร์ออกมาแล้ว
นี่เป็นครั้งแรกเลยก็เป็นแฟนมีตคู่ครั้งแรกในต่างประเทศนะครับก็คือมาเก๊านะฮะแฟนๆ inter fan ทุกคนก็สามารถซื้อบัตรได้รวมถึงแฟนๆที่ไทยก็สามารถซื้อบัตรแล้วก็บินตามไปดูกันได้นะครับยังไงก็ฝากด้วยตื่นเต้นขนาดไหนก็เป็นครั้งแรกอ่ะ
ตื่นเต้นขนาดไหน ตื่นเต้นขนาดไหนคะใกล้
ก็ตื่นเต้น
เออ
แล้วความพิเศษล่ะที่ที่เราจะต้องไปเจอ
ความหล่อครับ
เออภาษา
เพราะว่าเราฉีด Rejuve Revive ไป
โอ้ ย
ความหล่อจะมากขึ้น
ถ่ายตลอด
อย่างภาษาเราต้องเตรียมภาษาจีนไหมคะต้องทักทาย
เออ
อ้าว
อ่า
พอ
ไปนี่
หนึ่งคำ
อ๋อเมื่อก่อนนี่
อ่า
เราก็เรียนไปใช่ไหมล่ะ
นิดนึง
อ่า
เรียกว่ามันก็จะมีซีนบนเวทีหวานๆแน่ๆ
คิดว่าจะได้ใช้จริงไหมคะ
หมายเออ
เอ่อต้องต้องซื้อบัตรครับถ้าอยากรู้ก็ต้องซื้อบัตร เออ
เริ่มซ้อมแล้ว
เริ่มซ้อมแล้วยังครับเพราะว่าแจมยังยังซ้อมแฟนมีตตัวเองอยู่
ยังซ้อมกันอยู่อ่าอ่า
เดี๋ยวรอให้แจมจบแฟนมีตตัวเองก่อน
วางโชว์อะไรยังไงไว้บ้างไหมแฟนมีตแรกของเราที่ต่างประเทศ
ใช่ครับ
แง้ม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 
ใจที่เราอยากได้
แง้มแง้มโอ๊ย
อ่ะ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 
ไม่ใช่ อ๋อโชว์ก็ก็ special แหละ
อ่า
อยากรู้ว่า special แค่ไหนก็บอกแล้วก็ให้ซื้อบัตร
อ่า
เออ
อันนี้กี่วันเอ่ยกี่วันกี่รอบหรืออะไรยังไง
ฮะ รอบเดียวครับรอบเดียว
อืมอันนี้ในส่วนของประเทศอื่นๆมีติดต่อเข้ามายัง
มีครับมีครับมีอีกหลายประเทศมีอยู่ใน schedule แล้ว
อืม
ก็ฝากติดตาม
เออ
แสดงว่าอ่ะทั่วเอเชียที่แบบ
เอเชียทัวร์ได้ไหม
ก็ก็ก็ใช่ครับ แต่ว่าติดต่อมาซ้ำได้นะครับ อยากไป
ไป
ประเทศ
เดี๋ยว
ซ้ำๆ
หนึ่งไปหลาย
เคลียร์คิว
ได้ไม่มี
ครั้งได้
ให้
ปัญหา
เลิศเลิศเลิศ
ประเทศหนึ่งไปหลายครั้งได้
ได้ครับชอบเที่ยวต่างประเทศอยู่แล้วครับ
เออ
เออ
อยากเดินทาง
เอาง่ายๆว่า first fan meeting ครั้งแรกคู่ครั้งแรกต่างประเทศจะต้อง
ปังแน่นอน
เซอร์ไพรส์พิเศษแน่นอน
พิเศษใส่ไข่แน่นอนครับ
นั่น
แน่
จะแบบบินเป็นนกเลยเพราะบินบ่อยมาก
ก็บินเป็นนกครับ
เออ
บินตามกันได้ทันนะฮะ
เอ
อ่
เออ
อ
า
อ่ะ
อ่ะเรื่องเห็นก่อนหน้านี้เราฟิตหุ่นใช่ไหม
ครับ
หลังๆก็จะหลายคนก็จะแซวว่า
เอะอะก็ทอด
เอะก็ถอดเอะก็
เออาปลดกระดุม
เวลาถ่ายรูป
แหวกอย่างเงี้ยเออเออเออ
เสื้อเออาปลดกระดุมเสื้อ
คือปิดชิดไม่ได้แล้วตอนนี้พี่ฟิล์ม
อากาศมันร้อนก็รู้อยู่ประเทศไทยอากาศมันร้อนขึ้น
ห้องแอร์นะ
ฮะ
ห้องแอร์นะ
ห้องแอร์ก็ร้อนเดี๋ยวนี้แอร์แอร์ทำงานสู้อากาศประเทศไทยไม่ได้เลย
จริงๆเราพึงพอใจในรูปร่างเราขนาดไหนคะตอนนี้
โอ้ยยังไม่ไม่ถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยครับ
อืมแต่ก็เริ่มแบบโชว์นิดๆหน่อยๆแล้วนะมัน
ก็ได้นิดๆหน่อยๆไง ยังไม่ยังยังห่างไกลกับเป้าหมายตัวเองเยอะ
แสดงว่าหุ่นที่เราตั้งไว้นี่คือต้องแบบเป๊ะขนาดไหนคะซิกโครงซิกแพคแน่นๆชัดๆอย่างนี้เหรอ
อะไรอย่างนั้น แบบถอดเสื้อเดินห้างอะได้เลยอ่ะ
โอ้โห
เวอร์ปะเวอร์ปะ
อันนี้
อ๋อไม่ได้
รอดูนะอย่างนั้น
ไม่ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวโดนตำรวจจับแซวเล่นแซวเล่นนะ
แล้วแล้วฟิล์มด้วยความงานเยอะขนาดเนี้ยฟิล์มแบ่งเวลาเล่นยังไงบ้างเพราะว่ามันอาจจะไม่มีเวลาเล่นเลยอะไรเงี้ย
เฮ้ยมันต้องมีดิ
มีเวลาเล่นใช่ไหม
คือมีเวลานอนเหรอ
มีก็เราก็พยายามแบ่งเวลาให้ได้มากที่สุดคือแบบ ก็นอนน้อยลงแบบชั่วโมงหนึ่งเพื่อไปเพื่อไปแบบเข้าฟิตเนส
อืม
ก็แบ่งเวลามากขึ้นแบบ อะไรที่ไม่จำเป็นกับชีวิตก็ตัดทิ้ง
คือมันต้องทุกวันเลยไหมคะ
พยายามจะให้ได้ทุกวันครับ แต่ว่าก็ไม่ได้ เพราะว่าด้วยงานด้วย
ตอนนี้กลับมาทำอาหารคลีนกินเองใดๆเหมือนเดิมไหม
ใช่ครับ ก็ก็พยายามที่จะให้คลีนร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนเหมือนเมื่อก่อน เท่าที่ทำแต่ว่าก็เรียกว่า ค่อนข้าง flexible นิดนึงคือแบบเวลาออกไปข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยก็คือถ้ามันจำเป็นจะต้องกินอาหารปกอื่นๆร่วมกับผู้อื่นจริงๆผมก็กินได้
อ่า
ได้
อ่าไม่ได้เคร่งขนาดนั้น
ไม่ได้เคร่งขนาดนั้นแต่ว่าถ้าอยู่
แต่อาจจะเลือกกินนิดหน่อย
ถ้าถ้าไปทำงานกองถ่ายละครหรือ หรือแบบอยู่บ้านก็คือแบบก็ต้องเป๊ะร้อยเปอร์เซ็นต์
ฟิล์มตั้งเป้าไว้ไหมคะว่ากี่เดือนถึงจะได้อย่าง
ยังไงเออ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ของเราอะไรอย่างเงี้ย
ตอบยากจังเลยอ่ะใจจริงอยากให้ได้อยากใช้เวลาสามเดือนแต่ว่าด้วยงานด้วยงานที่มีมันเยอะมันเลยทำให้แบบ
มันอาจจะต้อง
มันไม่สามารถทำตาม
เออ
ทำตาม track ที่ตัวเองวางไว้ได้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์
คืออย่างเราทำงานแล้วควบคุมอาหารแบบเนี้ยออกไปกองอากาศร้อนมันมี
แล้วรู้สึกไหมว่า
เออ
อาการแบบ วูบวาบเอออะไรอย่างงี้ไหม
มีมีบ้างครับมีบ้างเพราะว่าบางทีบางทีเราต้องควบคุมปริมาณแบบปริมาณข้าว
อืม
อาหารรสชาติรสชาติหวานไปเค็มไปอะไรอย่างเงี้ยเราก็กินไม่ได้ทุกอย่างมันถูกแบบถูกตัดออกหมดเลย ก็มีบ้างแต่ว่าเราก็พยายามแบบแก้ปัญหาด้วยวิธีการอื่นกินน้ำแบบน้ำมากขึ้นอะไรอย่างงี้เพื่อให้แบบเพราะว่าช่วงนี้แบบเวลาเราถ่ายละคร outdoor หรือหรือถ่ายรายการ outdoor อย่างเงี้ยเราจะร่างกายจะสูญเสียน้ำเยอะเราก็ต้องกินน้ำเข้าไปทดแทน
จริงๆอย่างมีข่าวคนในวงการวูบอะไรอย่างเงี้ยตัวเรามีนอยมีกลัวเรื่องนี้บ้างไหมคะ
เออไม่ไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่ครับไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่แต่ไม่เป็นก็ดีกว่า
เออมีคนมีคนเตือนไหมฟิล์มว่าแบบว่าถ้าเราหักโหมไปมันอาจจะกระทบกับสุขภาพเราอะไรอย่างเงี้ย
ส่งผลกระทบกับ
ก็จริงๆจริงๆไม่ต้องมีคนเตือนเพราะว่าที่ผ่านมาก็
รู้สึกได้
ก็เข้าโรงพยาบาลไปหลายรอบแล้ว
อืมอย่างของเราอาการมันมียังไงบ้างอะคะ
คือผมว่าด้วยด้วยเราใช้ร่างกายหนักเกินไปมันทำให้เหมือนภูมิคุ้มกันมันต่ำอ่ะแล้วก็จะป่วยเป็นนั่นเป็นนี่ก็จริงๆก็แอบไปหลายรอบแล้วช่วงปีที่ผ่านมามันแบบผมผมเยอะไปแต่ว่าหลังๆก็คือเริ่ม balance ชีวิตตัวเองให้ได้อะไรที่อะไรที่สามารถทดแทนได้แบบอย่างเช่นแบบเราออกกำลังกายน้อยลงแต่ว่าคุมอาหารให้แบบให้ให้ให้มันเป๊ะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเราก็ทำ
แล้วอย่างนี้ต้องสั่งห้ามแฟนคลับห้ามส่งเค้กทักเราไหมอ่ะ
ไม่ห้ามครับไม่ห้ามเราก็แบบก็กินเท่าที่กินได้
อ่า
เพราะว่าไม่อยากให้เสียน้ำใจเสียกำลังใจ
แต่ว่าตอนนี้แข็งแรงมาก
แข็งแรงมากครับ
โอเค
โอเค โอเค ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ